น้องแมวใครที่มีอาการอาเจียน กินน้อยไม่ยอมกิน อ่อนแรง ซึม ปวดเกร็งตามช่องท้อง อาการเหล่านี้อาจจะบ่งบอกได้ว่าเป็นโรคตับอ่อนอักเสบ วันนี้ Catstory ก็จะเอาความรู้มาฝากเรื่องโรคตับอ่อนอักเสบนะคะ ไปฟังความรู้ดีๆกันเลย ตับอ่อนเป็นอวัยวะในช่องท้อง ตำแหน่งของตับอ่อนก็คือจะอยู่ติดกับกระเพาะแล้วก็ลำไส้เล็ก ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสร้างเอนไซม์สำหรับย่อยอาหาร และยังทำหน้าที่ผลิตอินซูลินสำหรับควบคุมน้ำตาลในเลือดอีกด้วย โรคตับอ่อนอักเสบเป็นโรคที่พบได้บ่อยในแมว นอกจากนั้นก็ยังพบได้ในคนแล้วก็ในสุนัขอีกด้วยนะคะ โรคตับอ่อนอักเสบเกิดจากตับของแมวมีกระบวนการอักเสบเกิดขึ้น โดยแมวส่วนใหญ่ภาวะที่เกิดขึ้นจะไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด พบว่ามีการเกี่ยวข้องกับการอักเสบของตับแล้วก็ลำไส้ร่วมกันนะคะ จะพบได้บ่อยในแมววัยกลางคนแล้วก็แมวสูงอายุนะคะ เนื่องจากตับอ่อนเนี้ยสร้างเอนไซม์สำหรับย่อยอาหาร และเมื่อตับอ่อนเกิดการอักเสบ เอนไซม์เหล่านั้นก็จะถูกปลดปล่อยออกมาสู่ตับอ่อน ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็ความเจ็บปวดเกิดขึ้น ทำให้น้องแมวมีอาการปวดเกร็งท้อง ในรายที่รุนแรงที่สุดอาจทำให้เสียชีวิตได้ เนื่องจากส่งผลต่ออวัยวะอื่นๆ ทำให้ความดันโลหิตเนี่ยผิดปกติ อาการของโรคตับอ่อนอักเสบเป็นอย่างไร อาการที่พบได้บ่อยที่สุดก็คืออาเจียน กินน้อย ไม่ยอมกินอะไรเลย ซึม มีอาการอ่อนแรง ไม่เคลื่อนไหวมากนัก อาจจะมีอาการปวดเกร็งช่องท้อง แต่แมวนั้นจะแสดงอาการของความเจ็บปวดเนี่ยต่างกัน ต่างกับสุนัขและก็คน อาการที่แสดงออกมาทางพฤติกรรมที่ผิดปกติที่สังเกตได้นั้นก็คืออาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของเนี่ยลดน้อยลงนอนมากขึ้น แล้วก็หลบซ่อนตัวในที่ต่างๆ การเลียขนก็จะน้อยลง บางตัวพบน้ำหนักลดลง มีภาวะขาดน้ำ และขนยุ่งขนหยาบ ในแมวบางรายที่ตับอ่อนอักเสบมานานแล้ว จนเกิดภาวะตับอ่อนอักเสบเรื้อรัง อาจพัฒนาไปเป็นโรคเบาหวานได้ และแสดงอาการเกิดขึ้นนั่นก็คือน้ำหนักจะลดลง แล้วก็กินน้ำเยอะและปัสสาวะเยอะขึ้นนะคะ การวินิจฉัยตับอ่อนอักเสบของสัตวแพทย์ก็จะวินิจฉัยจากการซักประวัติ แล้วก็อาการที่แสดงออกมา ตรวจร่างกาย ตรวจเลือด อัลตราซาวด์ เอ็กซเรย์ หรือตรวจชิ้นเนื้อ แมวที่เป็นโรคตับอ่อนอักเสบจำนวนมากจะมีอาการเบื่ออาหาร แล้วก็ไม่กินอาหาร ในบางรายก็จำเป็นที่จะต้องใส่ท่อสายยางสำหรับป้อนอาหารเพื่อช่วยให้แมวเนี้ยฟื้นตัวได้ดีขึ้น และให้ยากระตุ้นความอยากอาหารร่วมด้วย หลีกเลี่ยงการบังคับให้อาหารทางปากนะคะ เพราะว่ามันจะสามารถกระตุ้นให้เกิดความเกลียดอาหารนั้นขึ้นได้นะ การรักษาโรคตับอ่อนอักเสบในแมวนั้นไม่มีวิธีที่รักษาจำเพาะ สัตวแพทย์จะรักษาตามอาการแล้วก็รักษาตามสาเหตุที่แท้จริง หากพบความผิดปกติที่ทำให้เกิดการอักเสบของตับอ่อน ในกรณีที่ตับอ่อนอักเสบรุนแรงจะต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาล และต้องให้สารน้ำทางเส้นเลือด รวมถึงการให้ยาต่างๆ เช่น ยาลดอาการปวด ยาลดการคลื่นไส้ยาปฏิชีวนะในรายที่สงสัยว่าติดเชื้อ ยาลดกรดและป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะ วิธีการจัดการก็คือจัดการด้านโภชนาการอาหารของแมวที่เป็นตับอ่อนอักเสบ มีความแตกต่างจากน้องหมา ปกติแล้วสุนัขเนี่ยมีตับอ่อนอักเสบจะต้องกินอาหารไขมันต่ำ แต่สำหรับแมวนั้นจะต้องพึ่งพาไขมันและโปรตีนในอาหารอยู่แล้ว จึงแนะนำให้กินอาหารที่ย่อยง่ายเป็นหลักๆ จริงๆแล้วไม่มีการป้องกันที่จำเพาะเจาะจง ที่จะทำให้ไม่เกิดโรคตับอ่อนในแมวได้ คำแนะนำก็คือป้องกันเหมือนกับโรคอาการป่วยทั่วๆไป คือควบคุมน้ำหนักเพื่อไม่ให้แมวอ้วนเกิน การให้อาหารที่มีคุณภาพ และการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน เช่น การฉีดวัคซีน ถ่ายพยาธิ ป้องกันเห็บหมัด การตรวจร่างกายประจำปี เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้เพื่อให้แมวของเรามีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคได้ดี ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโรคตับอ่อนของแมว ก็ต้องขอขอบคุณบทความนี้ด้วยนะคะ จากสัตวแพทย์หญิงปิยวรรณ ภูระหงษ์ สัตวแพทย์ประจำคลินิกโรคแมว โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะคะ และขอบคุณเว็บไซต์บ้านและสวนด้วยนะคะ ใครที่คิดว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Catstory ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ